ขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าเพชรพัง
เพชรพังงาว่ายังไง ใครครับจิ้มขวาครับโอ้โห
โอ้ย
แล้วจะเรียกทำไมฮะ
เรียก เอาสิครับ1 2ฮุกอุ้ยมิสเตอร์ป๋อง
ครับผมเตะขวานะครับแล้วก็แม่ก้นจำเบ้าไปครับ
เป็นนี่รถถังฝั่งออสเตรเลียแหละครับแบบนี้โอ้ยต่อยซ้าย
โอ้โหยืนอยู่ได้ครับทางด้านของเพชรพังงาครับเอาหมัดขวาคืนครับแม่ซ้ายขวานี่หลุดครับเอาซ้ายก็หลุดอีกขวาโอ้โหเต็มๆนะครับแต่ว่าโดนฝั่งซ้ายของเทรนนะครับหมัดขวาหมัดขวาไปอีกทีนึงเอาเพชรพังงาหลวมไปหน่อยฮะ
หมัดแต่ละหมัดนี่ต้องบล็อกให้ดีครับหลุดไม่ได้ครับยังกระมันแหละครับดูสิครับเทรน1-2
คือถ้าเกิดน็อกไปเนี่ยก็ต้องใช้รถ
ยันทั้งตัวเลยจริงครับเทรนเนี่ย ความเป็นมวยใช้ได้
ประเทศนี้พอสมควร
แต่ว่าตอนนี้คิ้วซ้ายนี่แตกครับเลือดไหล
โอ้โหหมัดขวาครับทิ้งอ้าวโอ้ขาเป็นอะไรครับเพชรพังงา
มัน
ขาเป็นอะไรฮะ
ใหญ่ๆหนักๆแบบนี้
เนี่ยครับขาเพชรพังงามีปัญหาแหละครับ
ครับอย่าออกอาการครับเพชรพังงาอย่างนี้ยังไง โอ้ยเอาสิ
โอ้พร้อมบวกครับเพชรพังงาพร้อมบวกเอาโดนขวาครับเพชรพังงากวักมือเรียกเฉยเลยอ้าวเทรนหมัดขวาหมัดซ้ายเพชรพังงาว่ายังไง
โอ้ย ขุดบ่ อล่อปลาหรือเปล่าเพชรพัง
ใครครับจิ้มขวาครับโอ้โห
โอ้ย
แล้วจะเรียกทำไมฮะ
เรียก
ระฆังจะช่วยไหมระฆังจะช่วยไหม
ระฆังจ๋าระฆังจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ยเรียบร้อยครับเทน
ก็พยายามจะ